สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะคลิปนี้แปลกหน่อยซึ่งปกติผมจะ มาให้ความรู้กับทุกๆคนนะครับ จากการแชร์ประสบการณ์ว่าจะเป็นการทำผักสลัดการปลูกฝรั่ง การปลูกไผ่ วันนี้ผมขอมาทำคลิปถามอย่างหนึ่งครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมไม่รู้ ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยมันมีสามฤดูหรือเปล่า เพราะว่าผมซื้อมาเนี่ยมันออกดอกทั้งปีแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูลักษณะนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มีการใช้ยาใช้อะไรเร่งเลย ผมก็ปลูกทิ้งรดน้ำอย่างเดียว ใส่แค่ปุ๋ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ อันนี้คือมะม่วงผม คือพื้นที่ที่เหลือตรงนี้เนี่ยผมจะลงฝรั่งเพิ่ม นี่ฮะข้างล่างตรงนี้ก็น่าจะได้ประมาณร้อยกว่าต้นแล้วมั้ง แล้วทีนี้ผมมีมะม่วงผมอยู่ แค่ไม่กี่ต้นครับ น่าจะเหลือเหลือแปดต้น มันเป็นน้ำดอกไม้สีทอง อ่ะเดี๋ยวสีมันไม่ชัดเดี๋ยวผมให้ดูตัวที่มันแก่ๆหน่อย สีมันจะออกเหลืองแล้วแหละ นี่ฮะมันจะออกเหลืองแล้ว นี่ครับ มันก็ใกล้แก่แล้วมันเริ่มเหลืองแล้ว ทีนี้เนี่ยความพิเศษของต้นพวกนี้ที่ผมซื้อมา ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า มะม่วงดอกไม้สีทองเนี่ยน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยมันออกดอกตลอดอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยฮะมันออกดอก ต้นนี้ไม่ชัดเดี๋ยวผมพาไปดูต้นนู้นเนี่ยมันจะเริ่มออกอีกแล้ว มันเป็นอย่างนี้ฮะทั้งปี มันมีลูกแล้วมันก็ออกดอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งผม ผมก็ไม่เก่งเรื่องมะม่วงนะผมก็เลยอยากขอความรู้จากเพื่อนๆที่ดูคลิปหน่อยว่า น้ำดอกไม้มันมีสีทองสีทองมันมีสามฤดูด้วยเหรอ เนี่ยฮะ นั่นไงก็จะได้เก็บแล้วมันก็แทงมาอย่างนี้ฮะทั้งปี แทงมาตลอดเลยนะครับ แต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์หรอกผมแทบจะปลูกทิ้ง เพราะว่าผมไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ เนี่ยฮะ ให้ดู มีดอกมาเนี่ย หญ้าก็ยังไม่ค่อยได้ตัดใส่แค่ปุ๋ยคอกเนี่ย แต่มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ช่างเขาก็จะออกลูกมาตลอด แล้วก็มีดอก ตลอดแบบนี้ ต้นนู้นก็เป็น เนี่ยฮะ ลูกก็ใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ออกดอก อ่ะลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะผมผมซื้อมาเนี่ยผมซื้อจาก งานเกษตรแฟร์ที่จังหวัดสุรินทร์สวนผมอยู่บุรีรัมย์ครับ และทีนี้ที่ผมเจอก็คือทำไมน้ำดอกไม้สีทองผมเนี่ย มันออกดอกตลอดทั้งปี ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าผมก็ไม่ได้ใช้ยาใช้อะไรเนาะ มันก็ออก ต้นนี้ก็เริ่มมา มันก็จะแทงยอดมาแบบนี้แหละครับ เนี่ยแทงดอกมาตลอด ต้นนี้ลูกใหญ่ยัง เริ่มเหลืองแล้วครับเนี่ยจะเหลืองอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย มันเริ่มออกสีทองแล้ว กล้องผมไม่ค่อยชัดนะครับ มันก็จะได้สีที่อาจจะไม่ตรงปกอ่ะยังไงคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยนะครับว่าน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยมันมีสามฤดูหรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรเลย มันก็ออกมาแบบนี้ ทุกๆปีครับ ทั้งปีมันไม่สนฤดูครับ แต่ว่าบางฤดูที่ฝนตกหนัก มันก็จะออกดอกแล้วก็ร่วง แค่นั้นแหละครับ ครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ